พบกับเรา ทีมทนายความดรกิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมผมว่าที่รัตตี Thanipol Sangpaksa นะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับ
อ่าผมอิทธิพงศ์สังปักษาก็เป็นทีมทนายของดรกิติศักดิ์ครับ
ครับผมนะครับ วันนี้เราสองคนเนี่ยฮะก็จะมาพบกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เพื่อที่จะมานะให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ
อืม
ที่มีการถามกันเข้ามานะฮะคำถามที่เข้ามาเนี่ยมีมีเยอะไหมฮะในแต่ละวันนะฮะ
ครับ เยอะพอสมควรครับผม
พอสมควรนะฮะซึ่งเราจะเอามาคำถามที่ค่อนข้างจะดูแล้วน่าสนใจนะฮะเป็นประเด็นที่คิดว่าอ่าน่าจะอยู่ในความสนใจของทุกคนเนาะโอเค
ครับ อือฮึ ครับ
ในส่วนของคำถามที่เราเจอมาจะเป็นคำถามเรื่องของอ่าเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานใช่ไหมอ่าก็มีอ่าทาง
อ่าใช่อ่า
ลูกค้าท่านหนึ่งเนาะเขาได้โทรมาสอบถามนะฮะว่ากรณีที่ว่าอ่ะเขาทำงานอะไรนะ
เขาทำงาน
ทำงานเป็นอ่าที่สนามบินนะฮะสุวรรณภูมินะฮะก็ได้ทำงานที่สนามบินมาเป็นเวลาสักเท่าไหร่นะห้าปีใช่ไหม
ที่สนามบิน ห้าปี
ห้าปีเนาะแล้ววันในวันหนึ่งเนี่ยอย่างที่เรารู้นะตอนนี้ก็นะฮะ
เศรษฐกิจย่ำแย่ช่วงนี้เนาะรัฐบาล
นั่นแย่ อืม ก็ทำให้ต้องมีการอ่าเลิกจ้างใช่ไหมฮะมีการเลิกจ้างกันไปนะครับ
อ่า
ซึ่งการเลิกจ้างของเขาเนี่ยนะฮะทางนายจ้างเนาะเขาก็เสนอจะจ่ายเงินชดเชยเท่าไหร่ยังไง
อ่าเห็นเขาบอกว่าจ่ายแค่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เงินเดือนที่จะได้ในในเดือนสุดท้าย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนที่จะได้เนาะก็คือจะจ่ายเป็นเวลากี่เดือนอ่าสองเดือนใช่ไหม
อ่าใช่ ใช่ใช่
อ่าเห็นว่าจะจ่ายเป็นสองเดือนนะซึ่งลูกค้าที่โทรมาสอบถามเนี่ยเขาก็คิดว่ามันไม่ควรจะได้แค่นั้นถูกต้องไหม
ถูกต้องมันรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรม
นะฮะ ไม่เป็นธรรมเนาะทีนี้อ่ะ ขอให้ทนายไทยลองช่วยพูดในเชิงของทางกฎหมายนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องเนี้ยลูกค้าคนดังกล่าวเนี่ยเขาควรที่ต้องได้เท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะ
จากข้อมูลที่ได้รับมาจากลูกค้านะฮะ
ครับผม
คือโดยเดิมทีแล้วกฎหมายแรงงานน่ะลูกจ้างที่ทำงานกับนายจ้างมาแล้วเป็นเวลานานพอสมควรอ่าตามที่กฎหมายกำหนด
เป็นเวลาพอสมควรนะฮะนะ อ่า
มันจะมีอัตราของมันอยู่ฮะ
นะฮะซึ่งซึ่งถ้าเราไปพลิกประมวลดูเนาะก็จะได้พบว่านะฮะในส่วนของลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาทำงานมาแล้วประมาณห้าปีนะฮะเท่าที่ฟังข้อมูลมานะครับ
ใช่ฮะ
ซึ่งถ้าพิจารณาจากกฎหมายแล้วเนี่ยลูกจ้างที่ทำงานเนี่ยครบสามปีนะครับแต่ไม่ครบหกปีนะครับในความหมายก็คือว่านายจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างคนนั้นเนี่ย ในอัตราไม่น้อยกว่าค่าจ้างหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับซึ่งก็คือเป็นเวลาหกเดือนนั่นเองนะฮะ สอบถามมาแล้วครับ ลูกค้าคนนี้เขายังไงนะมีเงินเดือนสุดเงินสุดท้ายเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะเพราะฉะนั้นโดยหลักการก็ต้องได้เท่าไหร่
ใช่ ก็นำจำอัตราเงินตรงนั้นนะฮะไปคูณ หกเดือน
หกเดือนนะฮะ
อ่าใช่
ก็จะเป็นเงินเงินก้อนที่จะได้รับมาใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยลูกค้าคนนั้นเขาก็เป็นกังวลอยู่นิดนึงนะฮะว่าว่าจะต้องรับเงินที่นายจ้างคนนั้นเขาจะจ่ายให้ไหมหรือไม่รับดีหรือไปฟ้องเอาเป็นคดีหรือว่ายังไงนะฮะ
อืม อ่าก็ที่ลูกค้ากังวล
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ทนายท้ายมีคำแนะนำยังไงนะฮะ
ก็ในมุมมองผมนะถ้าเกิดว่าทางลูกค้าเขาตัดสินใจที่จะรับเงินตรงนั้นมา
ครับ
มันอ่าอาจจะมีข้อสงสัยที่ว่ามันจะเป็นการที่เขายอมสละสิทธิ์ในการเรียกร้อง
ครับ อ๋อครับผม
จำนวนเงินที่ควรจะได้ตามกฎหมายหรือเปล่า
อ่า อาจจะได้น้อยลง
อ่าใช่
ใช่ไหมอาจจะได้น้อยลงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ให้คำแนะนำไปเนาะกลับกันนะฮะถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรนะฮะรอได้นานแค่ไหนก็จะรออันนี้เนี่ยเราก็เลยแนะนำให้เขาเนี่ยไปทำการเรียกร้องทางแรงงานแจ้งกรมแรงงานนู่นนี่นั่นเนาะ
อืม อือฮึ อ่า โดยชั้นศาลอ่าผ่านทางศาลอ่า
ขึ้นชั้นศาลต่อไปนะฮะกระบวนการจะใช้เวลานานไหม
ก็โดยปกติทั่วไปในการทำคดีเรื่องแรงงานนะฮะ
กับ
ประมาณสี่ถึงห้าเดือน
ประมาณถึงห้าเดือนเนาะ
ใช่ฮะ
ซึ่งซึ่งในในเชิงของกฎหมายแรงงานเนี่ยกฎหมายแรงงานเขามุ่งก็มุ่งคุ้มครองอ่าลูกจ้าง
ถูกต้องครับผม
อยู่แล้วเนาะยังไงก็ผมเชื่อว่ายังไงถ้าเกิดขึ้นศาลไปก็ได้นะฮะก็ก็ได้เงินได้เงินอยู่ดีนะฮะ
อ่าใช่ ไม่มากก็น้อยแต่ได้แน่นอน
ไม่มากก็น้อยนะครับได้แน่นอนนะครับนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นเอ่อนะครับคำถามจากอ่าลูกค้าท่านหนึ่งนะที่เขาได้มีการโทรสอบถามเข้ามาเนาะก็โอเคนะครับ
เห็นว่าติดต่อมาจากไหนนะฮะ
ในเบื้องต้น ก็ติดต่อมาจากกรุงเทพใช่ไหม
อ่าใช่กรุงเทพ
ติดต่อมาจากกรุงเทพกรุงเทพนะครับทำงานที่สนามบินสุวรรณภูมิ
มาไกลเหมือนกัน
มาไกลเหมือนกันนะฮะ
อ่า
เนาะยังไงก็เพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่มีปัญหาทางกฎหมายนะเล็กๆน้อยๆเราก็จะตอบให้นะฮะได้หมดทุกคำถามเลยนะฮะ
ครับยินดีเลยครับผม
ยินดีเลยนะครับผมเนาะยังไงวันนี้ผมนะครับทนายท็อปนะครับกับใครฮะ
ผมทนายไทยครับผม
นะครับผมวันนี้เราก็อาจจะต้องขอลาไปก่อน
โอ้ครับผม
นะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็พบเจอ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
งานใหม่ ในคลิปหน้าเทปหน้าแล้วกันนะอ่าคลิปหน้าเสียงหน้าแล้วกันนะฮะ
อ่าโอเค อ่า
ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม อ่าสวัสดีครับผม